แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 27 นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ DIT บริหารจัดการสินค้าเกษตร และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ เช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 27 นะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 27 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ 3-9 พฤษภาคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสู่ฤดูการเก็บเกี่ยว 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ 11,614.26 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,327.12 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ 1731.14 บาท และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 1,680.46 บาท การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 27 ในวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสู่ฤดูการเก็บเกี่ยว 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,385.74 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 672.88 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 268.84 บาท 4. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 1,319.54 บาท ประกาศณวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน ประธานอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว